ลุงพจน์เป็นไอดอลของคนแถวบ้านในเรื่องของความพอเพียง ในอดีตแกมีเงินเดือนหลักแสน พอแก่ตัวลงแล้วลุงพจน์ใช้ชีวิตเหมือนคนมีรายได้เดือนละ 8,000 ทั้งที่จะใช้ชีวิตหรูหราสุขสบายก็ยังได้ แต่ลุงพจน์ก็ไม่เอาซื้อบ้าน 5 ล้านและรถเก่าๆแค่ 2 ล้านเท่านั้น นี่สิต้นแบบที่คนรุ่นใหม่คู่ควรเลียนแบบ แต่ในความจริง มีเพียงลุงพจน์เท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่ได้เป็นดังว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินเดือนแสนถ้วนเหลือใช้กี่บาท ขอบคุณข้อมูลต้นเรื่องจากคุณสมเจแซ่เจนด้วยนะครับ อ่านถูกไหมเนี่ยในอดีตลุงพจน์มีรายได้1,200,000 บาทต่อปี เขาต้องจ่ายภาษีปีหนึ่ง 125,000 บาท เท่ากับเหลือใช้ 90,000 บาทต่อเดือน ลุงพจน์เลยซื้อประกันกองทุนเพื่อลดภาษีเฉลี่ยปีละ 240,000 บาท หรือจ่ายเดือนละประมาณ 20,000 บาท ซึ่งทำให้ลุงพจน์ลดค่าภาษีเหลือปีละ 75,000 บาท ดังนั้นเมื่อหักค่าภาษีกับค่าลงทุนเพื่อลดภาษี ลุงพจน์จะเหลือเงินให้ใช้เดือนละประมาณ 74,500 บาท บ้าน 5 ล้าน ดอกเบี้ยร้อยละ 6% ต่อปี เท่ากับลุงพจน์ผ่อนบ้านเดือนละประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน ผ่อนรถเดือนละ 20,000 บาทมาตลอดชีวิต ซึ่งเปลี่ยนรถทุก 5 ปีเพื่อหน้าทางสังคม เท่ากับรายได้หายไปกว่า 50% แล้ว ตลอดระยะเวลายังมีค่าใช้จ่ายจิปาถะอีก ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ลูกเข้าโรงเรียน ค่าใช้จ่ายระหว่างเรียน ค่าหมอ ค่ายา ค่าภรรยาท่องเที่ยวต่างประเทศ ค่าของขวัญ ซองงานเลี้ยง งานแต่ง งานบวช งานเข้าสังคม ไหนจะค่ามือถือ ค่าอินเทอร์เน็ต ของแบรนด์เนม ลงอ่าง blah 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 พอแก่ตัวลงเกษียณยังโชคดีที่มีเงินลงทุนเลี้ยงดูตนบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะใช้ฟุ่มเฟือยได้ เพราะตลาดผันผวน นี่คือความจริงที่ลุงพจน์เจอ คือไม่ใช่ว่าสมถะพอเพียง แต่แบกความกังวลไว้ติดตัวตลอดเวลาว่ามีไม่เพียงพอ ต้องพยายามอยู่แบบใช้เงินน้อยที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะไม่มีเงินเหลือให้ใช้ ถึงแม้วันเวลาในชีวิตจะเหลือไม่มากก็ตาม ใช่ ฉันไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตแบบติดดิน แต่ฉันมีเงินไม่พอจะติดปีกโบยบินต่างหาก ลุงพจน์ตะโกนดังลั่นในใจ และไม่มีใครได้ยิน Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ